หมูเจ้า Channel สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการเล่าขานตำนานเครื่องรางของขลังไทย รวมไปถึงเรื่องราวแปลกประหลาดมหัศจรรย์ลึกลับ พันลึกต่างๆ และสำหรับในคลิปนี้ทางช่องของเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นก็ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับผม
พระขรัวอีโต้ลอยน้ำ กรุวัดเลียบ เป็นพระเครื่องเนื้อผงขนาดเล็กเท่ากับพระรอด ก็เลยมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า รอดเมืองใต้ ณ วัดเลียบหรือวัดราชบูรณะนั้นมีพระกรุที่นับได้ว่าเป็นที่นิยมสะสม กันในแวดวงของนักนิยมสะสมพระเครื่องบูชากันอย่างกว้างขวาง ปัจจุบันนี้จะหาเช่าบูชาของจริงของแท้ๆนั้นได้ค่อนข้างยากมากๆเพราะเป็นพระกรุเก่าแก่และทรงพุทธคุณเป็นเลิศ พระขรัวอีโต้ลอยน้ำหรือที่เรียกกันสั้นๆว่าพระขรัวอีโต้ แตกกรุมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เมื่อคราวที่รื้อพระเจดีย์ทรงมอญทางด้านทิศตะวันตกของพระอุโบสถ ในครั้งนั้นปรากฏพบพระขรัวอีโต้จำนวนหลายหมื่นองค์ พร้อมกับแผ่นทองแดงจารึกใจความว่าพระศรีสมโพธิราชครูกับนายทองล่วงมหาดเล็กเป็นผู้สร้างพระเครื่องนี้ และมีประวัติความเป็นมาเล่าสืบทอดกันมาว่า พระศรีสมโพธิราชครูนั้นเป็นพระภิกษุในสมัยกรุงศรีอยุธยา และเมื่อคราวที่เสียกรุงแก่พม่าในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ นั้น ท่านก็ได้ถูกพวกพม่ากวาดต้อนไปยังเมืองพม่า พร้อมกับญาติพี่น้องเป็นเวลาหลายปี ครั้นทราบข่าวว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงกอบกู้เอกราชได้ และได้ตั้งกรุงธนบุรีเป็นเมืองหลวง ท่านจึงได้ชวนน้องสาวออกเดินทางกลับมาเมืองไทย โดยในระหว่างการเดินทางนั้นเมื่อค่ำลงก็จะนอนในกลดเดียวกัน เพื่อความปลอดภัยของน้องสาว โดยใช้มีดอิโต้ที่น้องสาวของท่านนำติดตัวมาเพียงเล่มเดียวนั้น คั่นกลางไว้ระหว่างตัวท่านและน้องสาวเอาไว้ ทำเช่นนี้เรื่อยมาจนเดินทางมาถึงกรุงธนบุรี ท่านจึงถูกสอบสวน และท่านก็ได้เล่าตามความเป็นจริงที่ว่านั้น พร้อมกับได้ทำการเสี่ยงทายว่า ถ้าหากท่านบริสุทธิ์จริงก็ขอให้มีดอิโต้เล่มนี้สามารถลอยน้ำได้ และเมื่อท่านได้โยนมีดอิโต้เล่มนั้นลงไปในน้ำ มีดนั้นก็สามารถลอยน้ำได้จริงๆ เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจนัก ท่ามกลางของสายตาเหล่าชาวบ้าน ด้วยเหตุนี้เองจึงได้เรียกขานนามพระเครื่องที่ท่านสร้างขึ้นว่าพระขรัวอีโต้ลอยน้ำนั่นเองครับผม